สวัสดีครับอยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด พามาลุยป่าซะหน่อย วันนี้พา8540ครับ มาลองลุยป่าดูสิพี่น้องไปแล้ว ค่อยๆนวดนวดไปเรื่อยๆ นี่โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่น้อง เฮ้ยระวังชื่อด้วย มีคนขับรถไถใหม่นะครับไม่ใช่พี่เป๊ะนะครับ นี่เป็นพี่ปอง ปอง ปอง ระวังชื่อจ้าเด้อระวังของ ต้องบอกครับ เดี๋ยวเอารถไถมาปาดไล่ก่อนครับแล้วเราจะเอาไมคโครมา มากันให้เห็นนะ ปอง เอาแต่ตรงไหนได้นะเดี๋ยวเอาไมคโครมาไล่อีก พามาลุยป่าหน่อยพี่น้อง ค่อยๆนวดโตนวดโตเรื่อยๆเนี่ย แล้วกองเอาไว้อะ ไอ้ตรงไหนไม่ได้เดี๋ยวไมคโครมาขย้ำอีก
นี่น็อตตัวนี้ที่พอ
ฮะ เรียบัต
ลุงมีน็อตกุญแจอัน
จำเรื่องนี้ น่าจะดูแลรักษารถได้ดีนะครับตอนนี้ เช็คนู่นเช็คนี่บอกเราด้วย ไปแน่โย ทำงานก็ไม่เกี่ยงเวลานะครับ เมาครับทำให้โล่งนะครับตรงนี้ เนื้อที่อยู่ประมาณ ทั้งหมดอยู่ประมาณเอานับไป10 ไร่ไป อันนี้เราเอารถไถมาดันมาก่อนเพราะว่ามันจะเร็วกว่าไมคโคร แล้วไมคโครจะมาเอาตอออกทีหลังครับ อันนี้เราใช้รถไถเราดัน กองดันกองไปก่อน อันนี้ใส่เป็นสปริงกาวนาแล้วครับนี่ ต้นน้อยนี่ ไม่ใช่ธรรมดา คนขับรู้นะครับรู้แล้วไม่ล้มเราก็ถอยออกก่อน นี่เราตามมาเกาะติดสถานการณ์พี่น้อง จะหมูหรือจ่าเดี๋ยวติดตามดูนะครับ กอไผ่นี้เราก็จะล้มนะครับเดี๋ยวเอาไมคโครมา ตรงไหนรถไถทำได้เราทำไปก่อน กิ่งไม้น้อยๆอย่างเงี้ยถ้าไมคโครทำนี่มันช้ากว่ารถไถนะรถไถก็ปาดทีเดียวพรวดพรวดไปนี่เห็นเนื้องานเลย ไมคโครนี่เกาแล้วเกาอีกนะ เดี๋ยว ไม่ล้มก็ดันให้มันขาดไปเลย เอ๊ต้นไรวะแข็งแท้ รวดตะเลยวิ่งใส่เลย เอายังได้พี่น้อง ดันเข้าไป อ๋อดับ หลบก่อนพี่น้อง ใจเย็นๆค่อยๆเลาะค่อยๆแล่น โอ้ตั้งแต่ออกรถมานี่เพิ่ง ได้ลุยงานหนัก ครั้งนี้แหละเนี่ย8540เรา นอกนั้นดันแต่ดินกองครับไม่ค่อยได้ลุยป่าลุยอะไรเท่าเขาเท่าไหร่หรอก อันนี้รับงานเหมาครับราคาเท่าไหร่เรายังไม่บอกนะครับเดี๋ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะเฉลย ตัวนี้เราทำก่อน ต้องค่อยๆใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ ระวังเด้อต้นมะพร้าวระวังมันหักใส่รถ เดี๋ยวคนขับเขาจะดูเหลี่ยมดูทรงของเขาเองนะครับถ้าเขาเป็นงาน เฮ้ยอะไรวะหนูเปล่าวะ ลองเอาไม้ตีหนูก่อน แจ๋วเลย แกเลื่อนนี่นะ แกเลื่อนหน่อย แกเลื่อนหน่อย
มันเน่า
ฮะ
มันเน่าต้องรึบตั้งปี รึบตั้งอ่อนเลย
พองเห็นตัว เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยู่กับเจ้า8540ครับคนขับใหม่ครับชื่อปองครับ นี่ น่าจะเป็นงานนะครับคนนี้ส่วนพี่เป๊ะเราก็ ลดแล้วนะครับเอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ